I Believe I Can Fly บทเพลงปลุกฝันจากหนังบาสเกตบอลสุดฮิต Space Jam โดยนักร้องมากพรสวรรค์ผู้จบอนาคตตัวเองด้วยความอื้อฉาวนะครับ วันนี้รายการ Music Stand ของเราจะนำมาเล่าให้ฟังกันครับ
Music Stand Podcast เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา เล่าเรื่องโดย บอมสุวาทิน วัฒนวิทูกูล
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมบ๋อมสุวาทิน และนี่คือ Music Stand เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา ถ้าพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Space Jam เนี่ย ถามเด็กรุ่นใหม่ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าเกิดย้อนไปถามคนที่เป็นวัยรุ่นในช่วงยุค เก้าสิบ โดยเฉพาะใครที่เป็นคอบาสเกตบอล น้อยคนที่จะไม่รู้จักหนังเรื่องนี้ครับ นี่คือภาพยนตร์ที่เป็นการมาบรรจบกันระหว่างไมเคิลจอร์แดนสุดยอดนักบาสเกตบอลตลอดกาลกับตัวการ์ตูนลูนี่ตูนนะครับ ซึ่งมาแสดงด้วยกันและในที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในยุคนั้นนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็เป็นปรากฏการณ์สร้างรายได้ได้อย่างถล่มทลายนะครับ เนื้อเรื่องสนุกสนานดูได้ทุกเพศทุกวัย และอีกสิ่งหนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้ตัวภาพยนตร์นั่นก็คือเพลงประกอบครับ I Believe I Can Fly เป็นเพลง Pop Soul อาร์ แอนด์ บี โดยศิลปินที่ชื่อว่า R. Kelly ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในสุดยอดนักร้อง อาร์ แอนด์ บี ในช่วงทศวรรษ เก้าสิบ นะครับ ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ R. Kelly ด้วย มันไม่เพียงแต่เป็นเพลงที่ไพเราะสวยงามนะครับ แต่ว่าทั้งเนื้อหาและดนตรีเนี่ยเมื่อฟังแล้วมันทำให้ผู้คนเนี่ยเอาเพลงนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการทำอะไรบางอย่างให้บรรลุเป้าหมายได้อีกด้วย แน่นอนมันจึงเป็นเพลงที่เข้าไปอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว R. Kelly เองก็จบอนาคตของตัวเองได้อย่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเขาก็มีข่าวไปพัวพันกับคดีร้ายแรง และนั่นอาจทำให้ผู้คนที่เคยศรัทธาในเพลง I Believe I Can Fly ตั้งข้อสงสัยได้ ก่อนจะไปพูดถึงเพลง I Believe I Can Fly นะครับ อาจจะขอเกริ่นแนะนำเกี่ยวกับตัวหนังเรื่อง Space Jam กันสักหน่อย เป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์เพราะว่าเป็นการนำตัวละครที่เป็นนักกีฬาจริงๆ มาเจอกับตัวแสดงที่เป็นแอนิเมชันแสดงร่วมกันซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษที่อาจจะไม่ใช่เจ้าแรกที่ทำนะครับ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยใครทำเมื่อไหร่ก็เป็นที่ฮือฮาครับ จุดเริ่มต้นของไอเดียในการสร้างภาพยนตร์ชุดนี้เนี่ยต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงซูเปอร์โบว์ครับมีโฆษณาของรองเท้าไนกี้ที่ฮือฮามาก เป็นโฆษณาที่นำตัวการ์ตูน Looney Tunes เนี่ยมาแสดงร่วมกับไมเคิลจอร์แดนและทำให้เกิด feedback เกิด Talk of the Town นะฮะ ทางสตูดิโอเลยคิดว่าน่าจะลองทาบทามไมเคิลจอร์แดนมาแสดงหนังเต็มๆสักเรื่องหนึ่ง ไมเคิลจอร์แดนในเวลานั้นถือว่าเป็นสุดยอดนักบาสเกตบอลที่เพิ่งคว้าแชมป์สามสมัยกับชิคาโกบูลส์ครับ และเมื่อพวกเขาไปเทียบเชิญไมเคิลจอร์แดนแน่นอนช่วงแรกๆเขาก็ออกอาการปฏิเสธนะครับ แต่หลังจากชักชวนอยู่หลายครั้ง เมื่อไมเคิลจอร์แดนมีท่าทีอยากจะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆ มันก็ถึงช่วงเวลาที่เขา retire จากบาสเกตบอลอย่างกระทันหันและช็อกโลกมากๆ เพราะว่าเขาหมดแรงบันดาลใจในการเล่นบาสเกตบอลเมื่อคุณพ่อของเขาต้องมาจากไปนะครับ โปรเจกต์หนังเรื่องนี้ก็เลยถูกพับเก็บไปก่อน แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อไมเคิลจอร์แดนประกาศหวนคืนสู่วงการบาสเกตบอลอีกครั้ง ภาพยนตร์ชุดนี้ก็ถูกนำมาปัดฝุ่นแล้วก็เริ่มต้นโปรเจกต์ถ่ายทำทันทีครับในภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากไมเคิลจอร์แดนแล้วนะครับยังมีนักบาสเกตบอลชื่อดังเข้าฉากไม่ว่าจะเป็นแลร์รี่เบิร์ดแพทริกอีวิงมักซี่โบกรวมไปจนถึงชาลส์บาร์คลีย์ครับและเมื่อภาพยนตร์ถูกฉายออกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับแม้ว่าจะได้รับเสียงวิจารณ์ที่ค่อนไปในทางลบจากนักวิจารณ์นะฮะแต่กระแสจากคนดูนั้นตรงกันข้าม ภาพยนตร์ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ส่งให้ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยกลับเข้ามาสู่วงการบาสเกตบอลอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเมื่อประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทางทีมงานที่สร้าง Space Jam ก็คิดว่าน่าจะทำภาคต่อเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ว่าตอนนั้นไมเคิลจอร์แดนประกาศปฏิเสธไปครับ เพราะว่าช่วงนั้นไมเคิลจอร์แดนเองก็กำลังโฟกัสกับการคว้าแชมป์ให้ได้ครบ หก สมัยกับ Chicago Bulls นะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Space Jam ภาค สอง ก็ได้กลับมาฉายอีกครั้ง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาผ่านไปถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ โดยที่ Space Jam ภาคใหม่ชื่อว่า A New Legacy พระเอกภาคนี้เป็น LeBron James Superstar ของ เอ็น บี เอ ในยุคปัจจุบัน แน่นอนครับ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปตัวภาพยนตร์ Space Jam เนี่ยประกอบไปด้วยเทคนิคพิเศษมากมายนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้ตัวภาพยนตร์ที่ฉายออกมาในช่วงเวลาคาบเกี่ยวแบบนั้นเนี่ยอาจจะทำรายได้ไปได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ภาพยนตร์ Space Jam ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ยังเป็นเวอร์ชันอมตะและเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดมาจนถึงปัจจุบัน และแน่นอนนอกจากตัวภาพยนตร์ Space Jam ที่ประสบความสำเร็จแล้ว Soundtrack ประกอบภาพยนตร์นะครับในช่วงยุค เก้าสิบ ต่อต้น สองพัน เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของการทำซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์นะฮะศิลปินหลายๆคนก็โด่งดังจากภาพยนตร์ ภาพยนตร์หลายๆเรื่องก็โด่งดังเพราะซาวด์แทร็กของศิลปินเรียกได้ว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ ตัวอย่างที่นึกได้ถ้าย้อนกลับไปนึกเร็วๆเลยแน่นอน Celine Dion กับเพลง My Heart Will Go On จากเรื่อง Titanic หรือวง Aerosmith ที่ทำซาวด์แทร็กเรื่อง Armageddon กับเพลง I Don't Wanna Miss a Thing ครับ หรือนักร้องสาวอย่าง LeAnn Rimes กับเพลง Can't Fight the Moonlight ในภาพยนตร์เรื่อง Coyote Ugly เป็นต้นนะครับ แม้แต่ในช่วงเมื่อเร็วๆนี้ครับ เพลง See You Again ของ Wiz Khalifa featuring กับ Charlie Puth ที่ประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Fast and the Furious ภาค เจ็ด ก็โด่งดังมาก ๆ เช่นเดียวกันครับ แน่นอนครับ กลับมาที่อัลบั้ม Soundtrack ของ Space Jam เป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อัลบั้มหนึ่งครับ เพราะว่ามีศิลปินมาแจมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Quad City ดี เจ ที่ทำเพลง Space Jam เพลง Intro เปิดตัวหนังของเรื่องนี้ Seal นักร้อง Soul and B จากอังกฤษที่มากับเพลง Fly Like an Eagle ที่อยู่ในฉากที่ Michael Jordan กำลังซ้อมบาสเกตบอลกับพวกตัว Looney Tunes นะฮะ หรือว่าจะเป็น Girl Group Trio Hiphop สามสาวสุดซ่าอย่าง Salt and Pepa ที่มากับเพลง Hiphop สนุกๆ อย่าง Upside Down แต่ถ้าพูดถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ Space Jam ทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะมีเพลงหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นก็คือ I Believe I Can Fly ซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยปรากฏออกมาในฉากที่กำลังไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์ Space Jam เลยนะครับ เพลงเพลงนี้แต่งโดย R. Kelly นักร้องศิลปิน Pop อาร์ แอนด์ บี จากชิคาโกสหรัฐอเมริกาครับ เรามาทำความรู้จักกับ R. Kelly กันหน่อยนะครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน R. Kelly หรือชื่อจริงว่าโรเบิร์ต เคลลี่ถ้าเกิดใครเป็นคอโซ อาร์ แอนด์ บี จะต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในศิลปินในสายนี้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง เขาแจ้งเกิดในฐานะศิลปินหลังจากปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตที่ชื่อว่า She's Got the Vibe ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยทำนองที่คึกคักสนุกสนานแล้วก็มีท่อนฮุกติดหูนะครับทำให้ R. Kelly เนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของคนฟังทันที ซึ่งเพลงเพลงนี้ก็ถูกนำไปอยู่ในอัลบั้ม Born Into the nineties ที่ทำร่วมกับวง Public Announcement ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตัวอัลบั้มเองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีเพลงฮิตมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honey Love Slow Dance หรือไปจนถึง Dedicated หลังจากนั้น R. Kelly ก็ออกอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กับอัลบั้มที่ชื่อว่า twelve Play อัลบั้มนี้มีเพลงที่ผู้คนรู้จักมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Sex Me Bump and Grind รวมไปจนถึง Your Body's Calling ทุกเพลงเนี่ยก็คงเอกลักษณ์ของ R. Kelly ครับ คือว่านอกจากเสียงร้องที่เพราะแล้วนะฮะ เมโลดี้ก็ยังติดหูอีกด้วย อัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ ขายไปได้ถึง หก ล้านก๊อปปี้ และเขาก็กลายเป็นนักร้องชื่อดังอย่างสง่างาม หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า R. Kelly ก็ยังโด่งดังอย่างต่อเนื่องกับอัลบั้มที่ สอง ของเขาที่ใช้ชื่อเดียวกับชื่อของเขานั่นก็คือ R. Kelly นะครับ แล้วก็มีเพลงฮิตมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น You Remind Me of Something Down Low Nobody Has to Know เป็นต้นครับ และในช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะมีข่าว gossip แล้วนะฮะว่าตัว R. Kelly เนี่ยมีข่าวไปพัวพันกับเรื่องราวที่อาจจะสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ โดยเฉพาะกับเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่ในตอนนั้นก็ยังไม่มีการสอบสวนอย่างจริงจังครับ มันเป็นแค่ข่าวลือ ตัวเขาเองก็ยังกอบโกยและเก็บเกี่ยวความสำเร็จต่อไป และตัวเขาเองก็ยังได้ไปทำเพลงที่ชื่อว่า You Are Not Alone ซึ่งเป็นหนึ่งในซิงเกิลฮิตของสุดยอดศิลปินอย่างไมเคิลแจ็กสันอีกด้วยครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตและเส้นทางดนตรีของเขาก็คือวันที่ R. Kelly นั้นแวะมาเล่นบาสเกตบอลกับไมเคิลจอร์แดนครับ R. Kelly เองเนี่ยก็เป็นชาวอิลลินอยส์ชิคาโกนะฮะเป็นเด็กพื้นถิ่นอยู่แล้ว ก็เลยมีความผูกพันกับชิคาโกบูลตัวเขาเองเนี่ยก็เคยเป็นนักบาสเกตบอลในระดับเยาวชนในสมัยวัยรุ่นมาก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ในระหว่างที่เล่นบาสเกตบอลแล้วก็มีการพักเบรกไมเคิลจอร์แดนก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เขากำลังแสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอยู่นะฮะ เมื่อคุยกันไปสักพักไมเคิลจอร์แดนก็เริ่มเอ่ยถามว่า R. Kelly สนใจจะมาทำซาวด์แทร็กประกอบให้เขาสักเพลงไหม แน่นอนนะครับ ด้วยความที่เป็นชาวอิลลินอยส์เมื่อซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมชิคาโกบูลส์มาทาบทามให้เขาทำซาวด์แทร็กประกอบหนังที่เขาแสดง มีหรือที่ R. Kelly จะปฏิเสธ เขาตอบรับในทันทีครับ หลังจากที่ R. Kelly ได้ดูหนัง Space Jam จบนะครับ เขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะเขียนเพลงที่ให้กำลังใจกับเด็กๆ เพลงที่อยากทำให้เด็กๆเนี่ยออกไปวิ่งไขว่คว้าความฝันที่รออยู่ข้างหน้า ซึ่งในที่สุดมันก็กำเนิดมาเป็นเพลง I Believe I Can Fly นี่คือเพลงปลุกใจเด็กๆ และวัยรุ่นทุกคน ให้จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน และติดปีกขึ้นฟ้าไปคว้ามันมา เพลงนี้เนี่ยนอกจากมีท่อนฮุกที่ฟังง่าย ร้องตามได้ง่าย ถ้าถ้าไม่รวมท่อน ad-lib ตอนท้ายๆของ R. Kelly นะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะผสมผสานกลิ่นอายเสน่ห์แบบกอสเปลเข้าไปด้วยครับ นี่ก็เลยเป็นเพลงที่สร้างพลังบวก แล้วก็เต็มไปด้วยความสว่างสดใสสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังใจนั่นเอง และในโรงภาพยนตร์นะครับ ทันทีที่ภาพยนตร์ Space Jam จบ Soundtrack I Believe I Can Fly ก็กระหึ่มขึ้น เหมือนเป็นการส่งให้บรรดาผู้ชมทั้งหลายเนี่ยกลับบ้านไปด้วยความฮึกเหิม แล้วก็เต็มไปด้วยความฝันนะครับ มันจึงทำให้เพลงเพลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น ขึ้นไปถึงอันดับที่ สอง บนชาร์ตหลักของ Billboard นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ตฝั่ง Hiphop อาร์ แอนด์ บี เพลงเพลงนี้ทำยอดขายไปได้เกือบ สอง ล้านชุด แล้วก็หลักแสนชุดในประเทศอื่นๆด้วยนะครับ นอกจากนี้เมื่อมันถูกใส่ไปในอัลบั้มเต็มชุดที่ สาม อย่าง R ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มันก็ช่วยส่งเสริมให้อัลบั้มนี้ขายดีขึ้นไปอีกถึง แปด ล้านชุดครับ และกลายเป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตและอัลบั้มที่ขายดีที่สุดของ R. Kelly มาจนถึงทุกวันนี้สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเองก็เป็นคอบาสเกตบอล แล้วก็เป็นเด็กที่เติบโตมากับการเล่นบาสเกตบอลที่มีไมเคิลจอร์แดนเป็นฮีโร่แน่นอนฮะ เพลง I Believe I Can Fly นี้ออกมาพร้อมๆกับภาพยนตร์เรื่อง Space Jam มันก็เป็นหนึ่งในเพลงซาวด์แทร็กที่ติดหัวของเรานะฮะ โดยเฉพาะเวลาเล่นกีฬาเนี่ย ความแตกต่างของ I Believe I Can Fly เมื่อเทียบกับซาวด์แทร็กเพลงอื่นๆ ที่เป็นซาวด์แทร็กเกี่ยวกับกีฬานะครับ คือเรามักจะหาเพลงที่คึกคักเอาไว้ปลุกใจเวลาเราเล่นกีฬาใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราท้อแท้หรือเมื่อเราเหนื่อยเนี่ย เพลงลักษณะของ I Believe I Can Fly เนี่ยมันกลับกลายเป็นเพลงที่ส่งให้เราสามารถฮึดลุกขึ้นมาเล่นกีฬาได้อีกครั้งหนึ่งครับ ความโด่งดังของเพลง I Believe I Can Fly หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง Space Jam ลาโรงไปแล้ว ดูเหมือนตัวเพลงก็ยังทำงานของมันต่อไปนะฮะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ R. Kelly เนี่ยโด่งดังเป็นอันมากและได้ร่วมงานกับศิลปินอีกหลากหลายคนในเวลาต่อมา R. Kelly โลดแล่นในวงการเพลงในฐานะเจ้าพ่อเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี แถวหน้ามาอย่างยาวนาน แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ช็อกวงการครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ศาลในนิวยอร์กได้หยิบยกคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของ R. Kelly กลับมาพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เมื่อ R. Kelly ถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มาจนถึงปี สองพันสิบ โดยมีหลักฐานที่ชัดเจนจากทั้งเหยื่อและพยานที่เคยเก็บตัวเงียบ ซึ่งในที่สุดก็กล้าออกมาเปิดเผยเรื่องราวสะเทือนใจที่โดนนักร้องคนดังทำร้ายโดยไม่กล้าออกมาฟ้องเจ้าหน้าที่ เนื่องจากเจ้าตัวตอนนั้นกำลังโด่งดังสุดขีด รวมถึงมีคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานสำคัญในการมัดตัว R. Kelly ด้วยนะฮะ จะว่าไป R. Kelly เดิมทีเนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่ในทางลบบ้างอยู่แล้ว นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ตกเป็นข่าวว่าแต่งงานกับอาริยานักร้องหญิงสาว อาร์ แอนด์ บี ผู้ล่วงลับ ซึ่งตอนนั้นอาริยาอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีนะครับ แต่แล้วเมื่อโดนจับได้เนี่ยสถานะของทั้งคู่ก็เลยกลายเป็นโมฆะไป รวมถึงคดีอื่นๆนะครับ เช่นการทำร้ายแฟนเก่าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วก็การล่อลวงเด็กๆที่อายุยังไม่ครบ สิบแปด ปีไปล่วงละเมิดและทำอนาจารอีกด้วย ทางตำรวจได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งฟ้องเอาผิดอาร์เคลลี่ การสืบสวนอย่างจริงจังดำเนินต่อไปจนถึงวันที่สูญสิ้นอิสรภาพของอาร์เคลลี่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เขาถูกตัดสินจำคุก สิบ ปี และมีกำหนดที่ต้องมาฟังโทษตัดสินในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมีแนวโน้มสูงเหลือเกินที่อาร์เคลลี่ในอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยก็จะถูกเพิ่มโทษไปอีกนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพลง I Believe I Can Fly บน YouTube ที่เป็น Official ทั้งหลายได้ถูกลบออกทั้งหมด ตอนนี้ก็อาจจะมีอยู่บ้างที่เป็นการอัปโหลดโดย User ส่วนตัว ซึ่งก็โดนอัพแป๊บๆ แล้วก็โดนลบไปบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลองเข้าไปดูก็จะเห็นคอมเมนต์ลำดับต้นๆ ไปในทิศทางเดียวกันว่านี่คือหนึ่งในเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับฉัน แต่ปัจจุบันนี้ฉันไม่สามารถฟังมันด้วยความรู้สึกที่เหมือนเดิมได้อีกแล้วอะไรแบบนี้ จะว่าไปแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินครับ กับเพลงเพลงหนึ่งที่เคยเป็นเพลงฮิตระดับตำนาน เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย แต่กลับกลายเป็นว่าผู้ที่แต่งเพลงเพลงนี้ไปพัวพันกับคดีร้ายแรงที่ไม่อาจให้อภัยได้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าตัวคดีจะจบลงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือพลังของภาพยนตร์เรื่อง Space Jam เสน่ห์ของบรรดาลูนิทูนแล้วก็สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับไมเคิลจอร์แดนได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ได้สร้างความประทับใจเอาไว้ในความทรงจำของเด็กๆในวัยนั้น และไม่มีอะไรมาทำลายมันได้ และนี่ก็คือบทเรียนสำคัญกับศิลปินอย่างอาร์เคลลี่นะครับ ครั้งหนึ่งเขาสามารถยิ่งใหญ่ สามารถเป็นศิลปินดังระดับโลกได้ แต่ในชั่วพริบตาครับเขาสามารถดับสนิทได้เลยกับสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้ซึ่งไม่เหมาะสมในอดีต และนี่ก็คือเรื่องราวของ Music Stand ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมแล้วมีความผูกพันกับภาพยนตร์เรื่อง Space Jam ในแง่มุมไหนยังไงบ้าง หรือว่ามี Soundtrack ของภาพยนตร์เรื่องไหนที่ประทับใจอยู่มาจนถึงปัจจุบันบ้างก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ Main Stand Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบอมสุวาทินและ Music Stand ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ